สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว คนสองราศีนี้ไม่เจ็บไม่จน แถมเงินยังล้นบัญชี คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนสองราศีที่ช่วงนี้นับได้ว่าพ้นทุกข์พ้นโศก เตรียมรับทรัพย์ลูกเดียวแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนสองราศีที่นับแต่นี้ไปเรียกได้ว่าพ้นจากทุกข์ยาก วิบากกรรมทรมานมานาน มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ช่วงที่ผ่านมาถือว่าหนักหนาพอสมควรเลยนะคะ ชาวกรกฎการงานไม่ค่อยราบรื่น จะโทษทุกข์ในเรื่องของงานและเงิน แล้วก็โทษทุกข์ในเรื่องของสุขภาพ การเงินรวมทั้งมิตรสหายด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ได้พ้นเคราะห์พ้นโศก เพราะตอนนี้ดาวเสาร์ได้ยกย้ายออกไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ พร้อมกับดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนกัมมะ ซึ่งเป็นราชาโชคของชาวราศีกรกฎ ถือได้ว่าผู้ใหญ่จะให้คุณในด้านของหน้าที่การงาน รวมถึงท่านก็มีเกณฑ์ไปถึงการได้บ้านได้รถและอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะ ถัดมาราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีเมษ ที่ผ่านมาถูกดาวมฤตยูทับในราศีทำให้ชาวราศีเมษดวงชะตาเหมือนโดนวิบากกรรมซัดถาโถมเข้ามาเลยนะคะ ชาวเมษบางคนถึงกับว่าชีวิตแย่มากๆ ปัญหาก็เยอะ หลายคนสูญเสียคนรัก สูญเสียครอบครัว สูญเสียการงาน สูญเสียเงินจำนวนมหาศาล จากที่ไม่เคยป่วยหนัก ก็ป่วยหนักจนแทบจะเอาตัวไม่รอดก็มี แล้วหลังจากที่ดาวมฤตยูย้าย ราหูก็มาอีก แถมดาวพฤหัสบดีมาทับเล็ง ซึ่งก็บอกว่าดีนะคะ แต่ว่ามามีราหูอีก เรียกว่าโชคซัดกรรมซัดค่ะ ชาวราศีเมษตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่านแล้วนะคะ ถือได้ว่าพ้นวิบากกรรม เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่นี้ไปดีมากๆแล้วล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสองราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ไม่เจ็บไม่จนอีกต่อไป แถมเงินยังล้นบัญชีอีกด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ